ชีสประเภทต่างๆมีรูเพราะมีเหตุผล ตัวอย่างเช่น สวิสชีสทำด้วยแบคทีเรียชนิดพิเศษที่ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกปล่อยออกมา มันจะพองเหมือนหมากฝรั่ง เหลือหลุมเล็กๆหรือที่เรียกว่าตาชีสไว้ จากนั้นชีสจะเย็นลง แต่รูยังคงอยู่ มีการผลิตโอริโอมากกว่า สี่หมื่น ล้านชิ้นทุกปี มันเป็นคุกกี้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก การออกแบบรูปทรงเรขาคณิตที่ประทับบนคุกกี้เหล่านี้มีโลโก้นาบิสโก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพของยุโรปล้อมรอบคำว่าโอริโอ วิลเลียมเทอร์เนีย สร้างสรรค์การออกแบบคุกกี้ช็อกโกแลตที่เราเห็นในปัจจุบันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าคุณใช้ขวดที่ซ้ำได้ คุณอาจสังเกตว่าบางครั้งมันก็มีกลิ่น แม้จะใส่แต่น้ำเปล่าก็ยังมีกลิ่น แต่นั้นไม่ใช่น้ำที่มีกลิ่น มันคือกลิ่นของจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้น ถ้าคุณดื่มน้ำจากขวดอนุภาคของน้ำลายและเหงื่อจะอยู่ในนั้น แบคทีเรียเหล่านั้นเริ่มสะสมในขวดทำให้เกิดกลิ่น เพราะงั้นถ้าคุณใช้ขวดที่ใช้ซ้ำได้ก็อย่าลืมล้างขวดทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเหล่านั้นสะสมด้วย หลังจากล้างแล้วปล่อยให้แห้งสนิทก่อนนำมาใช้อีกครั้ง ไม่เพียงแต่กางเกงยีนเท่านั้นที่มีสีน้ำเงิน แต่ยังรวมถึงเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย เริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเป็นทางการในศตวรรษที่ สิบเก้า ในลอนดอน พวกเขาได้รับเครื่องแบบสีน้ำเงินเพื่อให้ตัดกับเครื่องแบบสีแดงและสีขาวที่ทหารสวมใส่อยู่แล้ว ยี่สิบ ปีต่อมา มีการก่อตั้งกองกำลังตำรวจในสหรัฐอเมริกา และพวกเขาก็ใส่เครื่องแบบตามนั้นปัจจุบันเครื่องแบบยังคงเป็นสีน้ำเงิน เพราะพิสูจน์แล้วว่าเป็นสีที่ดี มองไม่เห็นชัดในเวลากลางคืน ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตสิ่งต่างๆและผู้คนได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็น นอกจากนี้ยังมองไม่เห็นคราบบนวัสดุสีเข้ม และทุกคนรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสวมชุดสีน้ำเงิน และพวกเขาก็จำได้ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนล่ะ เบบี้แครอทมีขนาดเล็กและไม่เหมือนกับแครอททั่วไปตรงที่มันเปียก เหมือนกับมนุษย์ทารกเลย เบบี้แครอทไม่ใช่แครอทชนิดพิเศษ แต่จริงๆแล้วมันคือแครอททั่วไปที่ถูกตัดผิวชั้นนอกออก แล้วขัดให้มันดูสวยงาม ปัญหาคือมันเก็บความชื้นไม่ได้ แครอทธรรมดาจะเก็บน้ำไว้ข้างใน เพราะชั้นที่ล็อกไว้ เมื่อหั่นแล้วเบบี้แครอทจะแห้งได้ง่าย เพราะงั้นก็มักจะถูกขายในถุงที่มีน้ำอยู่ข้างใน กางเกงยีนมีหมุดโลหะและก็มีอยู่มาตั้งแต่ต้น จาคอบเดวิส ชายผู้ทำกางเกงยีนตัวแรก เพิ่มหมุดทองแดงลงในจุดที่กางเกงมีแนวโน้มที่จะฉีกขาด เป้าและกระเป๋าเพื่อให้มันทนทานขึ้น ทุกวันนี้พวกมันมีจุดประสงค์ในการตกแต่งมากกว่า เนื่องจากมีความโดดเด่นและทำให้ดูเป็นกางเกงยีนแบบดั้งเดิม สิ่งพิเศษอีกอย่างเกี่ยวกับกางเกงยีนคือกระเป๋าเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย ตอนนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่หลายปีก่อนตอนที่คาวบอยยังใส่กางเกงยีน กระเป๋าถูกทำขึ้นเพื่อเก็บนาฬิกาพกโดยเฉพาะนอกจากนี้ในสมัยนั้นกางเกงยีนหนึ่งตัวมีแค่สี่กระเป๋า กระเป๋าเล็กๆที่เป็นกระเป๋านาฬิกา สองกระเป๋าขนาดใหญ่ด้านหน้า และอีกหนึ่งกระเป๋าที่ด้านหลัง พนักพิงศีรษะในรถยนต์มีเพื่อความสะดวกสบาย และพนักพิงศีรษะที่ถอดออกได้มีเพื่อความปลอดภัย ถ้าคุณดึงพนักพิงศีรษะออก คุณจะเห็นแท่งโลหะที่แข็งแรงสองแท่ง ถ้าคุณถูกล็อกหรือติดอยู่ในรถ คุณก็ใช้แท่งโลหะเพื่อทุบหน้าต่างรถได้ จุดแดงเล็กๆที่คุณเห็นในบางครั้งหลังจากที่คุณตอกไข่ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล จุดเลือดเล็กๆอาจเกิดจากการแตกเล็กๆของหลอดเลือดของแม่ไก่ในขณะที่มันกำลังวางไข่ ไข่ที่มีจุดเลือดเหล่านี้กินได้อย่างปลอดภัย แต่จุดนั้นเอาออกได้ถ้าต้องการโดยไม่ส่งผลต่อรสชาติของไข่ ฟังแล้วสบายใจขึ้นนะ มีภาพหมีที่ยืนบนขาหลังซ่อนอยู่ในโลโก้ภูเขาของแทบเบอโรนนี่เป็นเพราะหมีมีความสำคัญต่อเบิร์น หนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผู้ก่อตั้งได้สร้างสรรค์ขนมช็อกโกแลตรูปสามเหลี่ยมขึ้น ทอปเปอโรนยังเป็นการเล่นคำของนามสกุลผู้ก่อตั้ง ทอปเปอร์ และคำว่าเทอโรในภาษาอิตาลีที่แปลว่าน้ำผึ้งและอัลมอนด์นูกัต ช่องว่างใต้ถ้วยบะหมี่มีไว้เพื่อป้องกันบะหมี่ระหว่างการขนส่ง เทคนิคนี้เรียกว่าการรองรับตรงกลาง ไม่เพียงแต่ป้องกันในถ้วยโฟมได้ดีกว่าเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เส้นบะหมี่นิ่มลงอย่างสม่ำเสมอและรวดเร็วอีกด้วยแม้ว่าคุณอาจเคยคิดว่ารูบนปากกาลูกลื่นไม่มีประโยชน์ แต่มันก็มีประโยชน์นะ มันเรียกว่าระบบระบาย ซึ่งช่วยให้หมึกไหลได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ความดันอากาศจะถูกสร้างขึ้นทั้งภายในและภายนอกปากกา ช่วยให้หมึกไหลไปที่หัวปากกาได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ปากขวดซอสถั่วเหลืองจะมีสองด้าน ซอสเป็นของเหลวและไหลออกจากขวดอย่างรวดเร็วเมื่อคุณเท ผู้ชื่นชอบอาหารเอเชียส่วนใหญ่ยอมรับว่าพวกเขาเคยทำหกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านอาหารในปัจจุบันจึงนิยมเสิร์ฟซอสถั่วเหลืองในขวดพิเศษที่มีปากขวดสองด้าน การออกแบบนี้ช่วยให้คุณควบคุมเวลาและปริมาณซอสที่จะออกมาได้ แค่วางนิ้วของคุณบนหัวเทด้านหนึ่งในขณะที่คุณเทซอสผ่านอีกด้าน ถ้าคุณกดนิ้วของคุณแน่นที่ปากขวดด้านหนึ่ง ซอสจะหยุดไหล และถ้าคุณเอานิ้วออกซอสก็จะไหลอีกครั้ง และโปรดอย่าเอานิ้วออกในร้านอาหารล่ะ มันจะทำให้ทุกคนตื่นตระหนก คุณอาจสังเกตเห็นว่าที่นั่งบนรถไฟและรถบัสถูกหุ้มด้วยผ้าที่มีลวดลายแปลกๆ รู้ไหมว่าทำไม พวกเขาใช้รูปแบบเหล่านี้เพื่อปกปิดเชื้อโรคและคราบสกปรกบนที่นั่ง ตายแล้วยิ่งมีสีสันมีลวดลายมากเท่าไหร่ ผู้โดยสารก็จะสังเกตเห็นคราบสกปรกและคราบเลอะได้ยากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ลวดลายมักจะดูน่าเกลียดจนไม่มีใครอยากจะมองนานพอที่จะเห็นรอยเปื้อน ใช่แล้วลายพวกนั้นมีไว้เพื่อให้คุณไม่มอง และถ้าคุณมองก็จะสังเกตได้ยากขึ้น ไม่มีรถบัสคันไหนที่จะมีที่นั่งสีขาวล้วนหรอกรับประกันได้ หูกระป๋องน้ำอัดลมหันไปอีกด้านได้ คุณใส่หลอดให้เข้าที่เพื่อจะได้ไม่ต้องคอยคาบหลอดไว้ หูกระป๋องนี้มาแทนแหวนกระป๋องที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นยุค หกสิบ คุณจำมันได้ใช่ไหม มันค่อนข้างคมและหลุดง่าย ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่นได้ ตอนนี้คุณก็สอดหลอดของคุณในหูกระป๋องได้เลย นอกจากนี้ก็หมายความว่าคุณเป่าฟองสบู่และทำเลอะเทอะเหมือนเด็กอายุสามขวบได้บางครั้งเมื่อคุณซื้อเสื้อผ้า คุณจะได้รับถุงพลาสติกที่มีกระดุมเพิ่มเติมและผ้าชิ้นเล็กๆ แม้จะดูเหมือนว่าผ้าถูกใช้เพื่อปะชุน แต่ก็ใช้เพื่อทดสอบผลกระทบของน้ำยาทำความสะอาดต่างๆได้ด้วย ซึ่งมีประโยชน์ในการนำมาลองซักก่อนที่จะซักเสื้อผ้าทั้งชุด บันไดเลื่อนมีแปรงขนนุ่มสีดำด้วยเหตุผลคล้ายๆกับที่บางบันไดเลื่อนมีเส้นสีเหลืองเพื่อพยายามป้องกันไม่ให้ผู้คนเข้าใกล้ตรงที่อันตรายมากเกินไปผู้คนมักไม่สังเกตและบางครั้งเสื้อผ้าอาจติดจุดที่ขั้นบันไดบรรจบกับขอบแปรงเป็นตัวกั้นเล็กๆที่จะช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้เสื้อผ้าเข้าไปติดพวกมันยังดักจับเศษผ้าและป้องกันไม่ให้ของเล็กๆอื่นๆตกลงไปในช่องว่างด้วยส่วนใหญ่ภาชนะสำหรับซื้อกลับบ้านมักมีความเกี่ยวข้องกับร้านอาหารจีนและได้รับการออกแบบมาให้ไม่เพียงแต่นำอาหารของคุณกลับบ้านเท่านั้นแต่ยังเก็บไว้ในตู้เย็นได้อีกด้วยพวกมันยังกางออกเป็นจานเพื่อให้คุณกินได้ทันทีและไม่ต้องกังวลว่าต้องล้างจานเย่ พวกมันได้รับการจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อขนส่งหอยนางรมแกะเปลือกสดๆและรู้จักกันในชื่อถังหอยนางรมต่อมาถูกดัดแปลงเพื่อใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหาร เคยสงสัยไหมว่าทำไมเหรียญถึงมีสันเล็กๆตามขอบมันเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากอดีตในตอนที่เหรียญที่มีมูลค่ามากกว่านี้ผู้ลอกเหรียญจะตะไบขอบออกเพื่อขายเป็นเหรียญทองหรือเหรียญเงินเพื่อทำกำไรได้ง่ายๆสันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการบอกว่าเหรียญถูกดัดแปลงหรือไม่ทุกวันนี้มันก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแต่เหรียญยังคงมีรูปแบบเดิมอยู่แครกเกอร์ทั้งหมดและคุกกี้บางชนิดมีรูเพื่อให้แน่ใจว่ามันมีเนื้อสัมผัสที่เหมาะสมรูเล็กๆเหล่านี้ช่วยให้ไอน้ำระบายออกได้เพราะงั้นแครกเกอร์และคุกกี้ของคุณจะไม่หักถ้าไม่มีรูเหล่านี้ที่เรียกว่า docker ไอน้ำจะก่อตัวขึ้นภายในขนมและมันอาจจะออกมาอร่อยแต่รูปร่างจะค่อนข้างประหลาดหมาชอบเดินเป็นวงกลมก่อนนอนเพราะพวกมันได้รับสืบทอดรูปแบบพฤติกรรมนี้มาจากบรรพบุรุษเมื่อก่อนไม่มีที่นอนพิเศษสำหรับหมาเพราะงั้นหมาส่วนใหญ่จึงต้องดันหญ้าสูงๆลงมาให้เป็นที่นอนนอกจากนี้ของแถมก็คือการเคลื่อนไหวแบบนั้นเป็นการไล่สัตว์ร้ายที่แฝงตัวอยู่ในหญ้าด้วย โดนัทมีรูปร่างเป็นวงแหวนด้วยเหตุผลคล้ายๆกันคือถ้าโดนัทไม่มีรูตรงกลางแป้งตรงนั้นก็จะสุกเกินไปแล้วก็นะโดนัทมักจะทำให้นึกถึงตำรวจเพราะย้อนกลับไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ร้านโดนัทเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่เปิดดึกมันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหาอะไรกินและแม้แต่จัดการเอกสารบางอย่างในช่วงกะกลางคืนกางเกงยีนของคุณด้านนอกเป็นสีน้ำเงินและด้านในเป็นสีขาวเนื่องจากวิธีการทอผ้าที่ชาญฉลาดด้ายยีนถูกย้อมในขณะที่ด้ายพุ่งไม่มีสีมันเป็นสีขาวพอทำแบบนี้ผู้ผลิตก็สามารถลดปริมาณสีย้อมที่จำเป็นสำหรับเสื้อผ้าแต่ละชิ้นได้และพวกเขาก็ยังคงย้อมสีเพื่อผลิตกางเกงยีนอยู่